สูตรใหม่ของการประกันสังคมที่เรียกว่าบำนาญชราภาพสูตร Care มีข้อตกลงที่น่าสนใจและสร้างความสงสัยให้กับผู้คนเก่าและเกษียณใหม่ มาดูว่าสูตรใหม่นี้มีข้อตกลงอะไรบ้าง และมันจะมีผลกระทบต่อการรับเงินบำนาญอย่างไรบ้าง สูตรใหม่และความเป็นธรรมในการรับเงินบำนาญ สูตรใหม่ สูตร Care ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเป็นธรรมแก่ผู้ประกันตนโดยมุ่งเน้น ให้มีการคำนวณเงินบำนาญชราภาพตามเงินเดือนเฉลี่ยตลอดช่วงเวลาที่ทำงานของผู้ประกันตนแทนที่จะคำนวณจากเงินเดือนช่วงท้ายของการทำงานตามระบบเดิม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสำคัญ และมีผลกระทบต่อการรับเงินบำนาญของผู้เกษียณ ผู้เก่าไม่เสียประโยชน์แต่ผู้เกษียณใหม่มีการชดเชย สำหรับผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้ว จะไม่มีการลดเงินบำนาญลงแต่ถ้าสูตรใหม่มีการเพิ่มเงินบำนาญขึ้นผู้เก่าก็จะได้รับการปรับเพิ่มเงินบำนาญอัตโนมัติ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ดูเหมือนจะเป็นการสงวนสิทธิ์ให้กับผู้เก่า แต่ถ้ามองไปที่ผู้เกษียณใหม่ ก็จะเห็นว่ามีการชดเชยส่วนต่างให้กับกลุ่มนี้ โดยผู้เกษียณในช่วง ห้า ปีแรก จากกฎหมายมีผลใช้บังคับจะได้รับการชดเชยส่วนต่างของเงินบำนาญตามที่กำหนดให้ไปตลอดชีวิต กลุ่มเกษียณใหม่และการชดเชยส่วนต่าง กลุ่มที่เริ่มรับบำนาญในปีแรกหากสูตรใหม่ได้ลดลงก็จะชดเชยส่วนต่างให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้เท่ากับบำนาญสูตรเดิม โดยจะได้รับยอดเงินบำนาญนี้ตลอดชีวิต กลุ่มที่เกษียณในช่วงปีที่สองของการใช้สูตรใหม่ ชดเชยส่วนต่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกษียณช่วงปีที่สามชดเชยส่วนต่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกษียณช่วงปีที่สี่ชดเชยส่วนต่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกษียณช่วงปีที่ห้าชดเชยส่วนต่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ที่เกษียณหลังจาก ห้า ปีแรกไปแล้ว จะไม่ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนี้ ความเป็นธรรมและความเหลื่อมล้ำในการรับเงินบำนาญ สูตรใหม่มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในการรับเงินบำนาญ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการปรับปรุงสูตรนี้ โดยมีการกำหนดอัตราส่วนการจ่ายที่เหมาะสม และปรับปรับกลไกให้บำนาญเพียงพอต่อค่าครองชีพ และยังคงคุ้มครองสิทธิเดิมของผู้ประกันตนที่สะสมเงินสมทบมาแล้ว การรับฟังความคิดเห็นและการปรับปรุงสูตร สำหรับกระบวนการปรับปรุงสูตรบำนาญชราภาพปัจจุบันอยู่ในช่วงการรับฟังความคิดเห็น ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีให้ผู้ประกันตนและประชาชนทั่วไปแสดงความคิดเห็น โดยสามารถแสดงความคิดเห็นได้ผ่านระบบกลางทางกฎหมาย หรือผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Official Account ของสำนักงานประกันสังคม แต่ถ้ามองในระยะยาวก็จะเห็นว่าสูตรใหม่นี้อาจจะไม่น้อยกว่าสูตรเดิม และอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำ เนื่องจากมีการนำค่าจ้างที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมไปแปลง ให้เป็นมูลค่าปัจจุบันณวันที่ผู้ประกันตนเกษียณก่อนนำไปคำนวณบำนาญ คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าสูตรใหม่นี้จะมีผลกระทบต่อการรับเงินบำนาญของผู้เกษียณใหม่อย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการชดเชยส่วนต่างให้กับกลุ่มเกษียณใหม่ในช่วง ห้า ปีแรก คุณคิดว่าสูตรใหม่นี้จะสามารถสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในการรับเงินบำนาญได้อย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อกระบวนการปรับปรุงสูตรบำนาญชราภาพและการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในการปรับปรุงสูตรนี้ เพื่อให้มีการพัฒนาระบบประกันสังคมให้ดียิ่งขึ้น